สวัสดีครับ วันนี้ มารีวิว ดอกลำโพงซับ นะครับ ดอกเบสนะครับ สิบสอง นิ้ว ขออนุญาต ห่อหุ้มด้วยพลาสติกนะครับ เนื่องจากฝุ่น ในห้องนี้มันเยอะนะครับ นี่เป็นดอก สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นตัว โชว์นะครับ ตัวตั้งโชว์อยู่ที่ ห้อง ลำโพงของผมนะครับ ห้องเก็บลำโพง ตอนนี้เป็น ร้าน เฒ่าแก่ลำโพงนะครับ ใน Facebook ก็ แน็กเฒ่าแก่น้อยลำโพงนะครับ สามารถเข้าไปค้นได้ ผมจะเล่น Facebook ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปครับ มันจะมีอยู่ครับ มันจะมีอยู่สองเฟซ เฟซหนึ่งน่าจะสองร้อยกว่า ผู้ติดตาม แต่เฟซนั้นไม่ค่อยได้เข้าไป แต่เฟซนี้ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน น่าจะพันยี่สิบกว่าๆนะครับ เล่นอยู่ แต่เบอร์โทรก็ลงเป็นเบอร์เดียวหมดเลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด ตอนนี้ผมจะมารีวิว ดอกซับ นะครับ อาจจะไม่นิ่งนะครับ มือผม ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น ตัวนี้เป็นแม่เหล็กหนา ยี่สิบห้า มิลครับ สามชั้นนะครับ นะครับ นี่คือชั้นที่หนึ่ง สอง สาม นะครับ ที่ยก washer ค่อนข้างที่จะหนานะครับ ไว้ ตัวนี้จะเป็นไว้สามนิ้วครึ่งนะครับ เป็นไว้ ตัวสามนิ้วครึ่งนะครับ หรือ สามจุดห้า นิ้ว นะครับ ถ้าถามเป็น เมนลิปไม่แน่ไม่แน่ใจ ก็เป็นสามนิ้วครึ่งอ่ะ ท่านก็ลองเอาเวอร์เนีย วัดดูนะครับ เป็นโครง เหล็กหล่อนะครับ แข็งครับ ทน ตัวนี้เป็นตูด slope เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูชัดๆเลยนะครับ โอ้ my god เนี่ยครับ ข้างใน เป็นเงาของไม้นะครับ ไม่ได้เป็น ไม้อะไรนะครับ เป็น เป็นตูด slope นะฮะ นะครับ โชว์ตูดก็ได้ครับตัวนี้ ตูดสวย เดี๋ยวผมยกอีกข้างหนึ่งให้ดูช่วง ต่อไป นะครับ ตัวนี้เป็นดอกประกอบนะครับ ไม่ใช่ดอกสำเร็จนะครับ ขึ้นงาน ไว้แล้วนะครับ ก็สำเร็จประกอบแต่สำเร็จแล้วนะครับ เป็นสิบสองนิ้วแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะครับ สองร้อยยี่สิบ หนายี่สิบห้ามิลสามชั้นวอยสามนิ้วครึ่งนะครับ แม่เหล็กหลายคนสงสัยนะครับ ตัวนี้เป็นดอก สิบสองนิ้วสองร้อยยี่สิบ สามชั้นหรือสามก้อนนะครับแม่เหล็กหนายี่สิบห้ามิลนะครับ อ่าเป็น เป็นตัวโชว์ได้เลยครับผมว่าใช้ ใช้โชว์ทั้งตูดทั้งหน้าทั้งหน้าดอกอะไรเป็น no logo นะครับ นี่คือของผมขายแต่ no logo อย่างเดียว ติดตามได้เลย Facebook แน็กเฒ่าแก่ลำโพง เฒ่าแก่น้อยลำโพงนะครับ ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับผมจะเล่นแต่เฟซนั้น ดอกนี้ก็ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ สามารถใช้งานได้กับ power สัก สามพัน วัตต์พอดีนะครับ สามพัน วัตต์ หรือ จะเป็นคาร์ดดีเนี่ยครับที่จริงผมจะมีตัวนี้ขายคู่กัน นี่คือ power นะครับเป็นแบรนด์นี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับคู่กันประมาณ สามพัน วัตต์ อิ่มๆหน่อยก็ประมาณ ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับคาร์ดดี สามพัน วัตต์ สามพันห้าร้อย ก็ประมาณนี้ครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นน่ะแต่ก็คือถ้าคุณ ทำมา สี่ห้าหมื่น แล้วคุณไปเปิดวัดกับพวก แปดเก้าหมื่น หรือเขาทำมาในระดับของพรีเมียม ผมคิดว่าคุณอย่าอย่าไปพูดอย่างนั้นดีกว่า ต้อง ดูกำลังตัวเองนะครับที่เราจะเปิด ไม่ใช่ว่า เอ อาร์ ก็จะคุณแข่งผมไปทำที่นั่นที่นี่ อย่าดีกว่าครับเรา ทีมงานเครื่องเสียงไม่เคย ที่จะไปต่อว่ากันอย่างนั้นนะครับก็คือเราเล่นกัน ใจรักนะครับเล่นกันเพราะใจรักนะครับ แล้วก็มีตังค์เล่นนะครับไม่ใช่ว่าซื้อของถูกๆไปแล้วก็แป๊บเดียวว้อยไหม หน้าดอกฉีกขาด อะไรเงี้ยครับ ไม่ทน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ พร้อมส่ง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ปีนี้ผมถ่ายอยู่ขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับต้นปี หกสาม มีนา นะครับ ราคายังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท พร้อมส่งมารับเองได้ครับที่ขอนแก่น ถนนเลี่ยงเมือง บ้าน หนองขามนะครับ ขึ้นบ้านหนองขามหมู่สิบห้าตำบลบ้านเป็ดนะครับ ทางเลี่ยงเมือง ใครมาไม่ถูกก็โทรเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด ได้เลยนะครับ ผมรับสายเองคุยเองเบอร์เดียวนะครับ หรือ add ไลน์นะครับ เบอร์โทรเลยครับ เป็นเบอร์โทรเหมือนกัน ไอ ดี ไลน์ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไหมแต่แต่ถ้าค้นด้วยเบอร์โทรอะขึ้นแน่นอน นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตูด มันนะครับ อีกคู่หนึ่ง อีกข้างหนึ่งขอไปครับ ผมจะล้มออกมาเลยนะครับ เนี่ยฮะ ตูด slope ครับ ค่อนข้างหนานะที่ยกอ่ะ หนามากเลยนะครับ ที่คนเห็น ในภาพต้องมาดูตัวจริงนะครับ ตัวเนี้ย ไว้ สามนิ้วครึ่งโอ้สวยครับ ตัวนี้ที่ผมห่อไว้เพราะว่ามันเป็นฝุ่นนะครับ ตัวนี้หน้าร้านของเรามี นี่ครับ ผมจดทะเบียนถูกต้องนะครับ ซื้อขายไม่ต้อง กลัวว่าผมจะโกง หรือว่าผมจะไม่ส่งของให้ ระดับผมแล้วส่งชัวร์อยู่แล้วครับ เรามาคุยกันได้นะครับ ถ้ามาคุยกันได้ ตัวนี้พร้อมส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็สำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ งบ ประมาณนี้ครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เฉพาะดอกคู่หนึ่งคู่หนึ่งนะครับ สเปค สิบสอง นิ้ว สองร้อยยี่สิบ วอยสามนิ้วครึ่ง สามก้อนนะครับ หนา ยี่สิบห้า นะครับ มันเรียงกันสวยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามชั้นเลยนะครับ หรือ อ่าอยากได้ พร้อมดอกพร้อม power นะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่ตัวเดียวแล้วก็ คู่เดียวนะครับ เงินแล้วหมดเลย หมดก็คือหมดนะครับ อ่าตัวนี้ผมให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย แล้วกันครับ พร้อมส่งนะอ่าจะมี power อยู่ตัวหนึ่ง จะมี power ด้วย อันนี้ผมผม ขออนุญาตเอา ดอกนี้ตั้งไว้ก่อน สไปเดอร์ หนาสไปเดอร์ฮะหนานะครับสไปเดอร์ พอจะเห็นไหมเอ่ย นะครับกาวอะไรเงี้ยเราใช้ของดีทั้งนั้นนะฮะ ไว้ใจได้นะครับ มีปัญหาก็ส่งมาเช็คกับเราได้นะครับ นี่ power ตัวนี้เลยนะครับ อืมเดี๋ยวยังไงติดตามที่ Facebook ได้เลยครับ ผมจะลง คู่ตัวนี้ไว้อยู่ ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ส่งให้เลย พร้อมส่ง หรือจะมารับเองครับรับถ้ามารับเองผมมีส่วนลดให้นะครับแล้วมาคุยกันอยู่นี่โอมาดูของได้เลย นะครับ หกนิ้วแปดนิ้ว เสียงกลางสิบนิ้วสิบสองนิ้วนะครับแม่เหล็กนีโอนะครับมีของมีนะครับ หรืออาจจะเป็นพวก power นิดๆหน่อยๆนะครับพอได้มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลำโพงฮะลำโพงรถยนต์ นะครับ คลิปนี้ก็ ผมจะเน้นตัวนี้เลยครับ สิบสองนิ้วสองร้อยยี่สิบ แม่เหล็กสามชั้นหนายี่สิบห้ามิลนะครับ ไว้สามนิ้วครึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มารับเองมีส่วนลดให้ครับมีอาจจะมีของแถมนิดๆหน่อยๆให้นะฮะเอาไปลอง เสียงกลางเพียบนะครับนี่มีทุก โหดูครับความแตกต่างมีทุก เขาเรียกว่า มีแนวเสียงอะหลายแนวเสียงนะครับแม่เหล็กจะเน้นเป็นแม่เหล็ก วาย สามสิบห้า เท่านั้นครับแม่เหล็ก วาย สามสิบ วาย สามสิบห้า ก็มีถูกแพงว่ากันไป นะครับ ท่านใดสนใจนะครับมีของมีนี่ครับ ดอกไหนมีปัญหาส่งมาให้เราเช็คได้นะครับ ส่ง ส่งมาเช็ค ค่าเช็คไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ค่าส่งท่านต้องออกเองนะครับ นี่คือการดูแลของของเรานะครับก็คือดูแลลูกค้าตลอด ก็ดูตลอด ตลอดชีพของดอกมันนะครับ แต่เพียงแค่ว่าท่านต้องออกค่าส่งเอง นะครับ หรือถ้าท่านมีช่างอยู่ใกล้บ้านหรือมีช่างที่มีฝีมือก็เช็คกันเองได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิว แค่ดอกซับก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวไหน อะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube แล้วก็เข้าไปส่องกันอยู่ที่ช่อง Facebook แน็กเฒ่าแก่น้อยลำโพงนะครับที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับนั่นแหละครับผมจะเล่นเฟซนั้นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับร้านผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีให้ รัฐบาลนะครับหรือผู้บริหารท้องถิ่นแน่นอนครับเอาไปพัฒนาบ้านเมือง นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สิบสองนิ้วสองร้อยยี่สิบ แม่เหล็กสามชั้นหนายี่สิบห้าวอยซ์สามนิ้วครึ่งนะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งทั่วประเทศ หรือมารับเองที่ขอนแก่นได้นะครับ บ้านหนองขามขึ้นตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอยู่ทางเลี่ยงเมืองครับเลยบขสขนส่งบขสสามมานะครับ ที่มีรถทัวร์ นะครับฝากด้วยนะครับหรือ มาไม่ถูกหรือว่าสนใจอยากสอบถามตัวอื่นๆศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด นะครับแน็กเฒ่าแก่น้อยลำโพง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ